สวัสดีค่ะ คณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนเจ้าหน้าที่ และพนักงานเทศบาลตำบลหนองฉางทุกท่าน สรุปผลการปฏิบัติงานของคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนเจ้าหน้าที่ และพนักงานเทศบาลตำบลหนองฉาง ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นภารกิจแรก วันที่ หก มิถุนายนในช่วงบ่ายว่าที่ร้อยตรีชยพลอัครจิรากุล นายอำเภอหนองฉาง ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เปิดประชุมสภาเทศบาลตำบลหนองฉางครั้งแรก เพื่อแจ้งในที่ประชุมเพื่อทราบ การประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลหนองฉางค่ะ วันที่ สิบสอง มิถุนายนในช่วงเช้า นางสุจิตาฤทธิ์บุญ ประธานสภาเทศบาลตำบลหนองฉาง ดำเนินการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง มีการแถลงนโยบายของผู้บริหาร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการและประธานชุมชน เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลหนองฉางค่ะ วันที่ สิบหก มิถุนายนในช่วงเช้า เทศบาลตำบลหนองฉาง โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้จัดทำโครงการตรวจสุขภาพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการเสริมสร้างสุขภาพและการป้องกันโรค การฟื้นฟูสมรรถภาพและการรักษาพยาบาลระดับประถมภูมิเชิงรุก ที่จำเป็นต่อสุขภาพและการดำรงชีวิต โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลหนองฉางตรวจสุขภาพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับพนักงานเทศบาลตำบลหนองฉาง ณ ห้องประชุมกัลยาณมิตรเทศบาลตำบลหนองฉางค่ะ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนในช่วงเช้า นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง ร่วมพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมอาสาจราจร และร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ในโครงการถนนปลอดภัย สวมหมวกนิรภัยเทิดไท้องค์ราชันราชินี โดยมีว่าที่ร้อยตรีชยพลอัครจิรากุล นายอำเภอหนองฉางเป็นประธาน ณ ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติอุทิศพิทยาคารค่ะ วันที่ สิบแปด มิถุนายนในช่วงเช้า นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง มอบหมายให้นายไพโรจน์รัศมี ปลัดเทศบาลตำบลหนองฉาง เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างการรับรู้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานลุ่มน้ำสแกกัง ตามหน้าที่และอำนาจตามพรบทรัพยากรน้ำ ณ ห้องประชุมอาคารหนองฉางรวมใจค่ะ วันที่ สิบแปด มิถุนายนในช่วงบ่าย นายดำรงนพรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง มอบหมายให้นายจารุตนพรัตน์รองนายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง และสมาชิกเทศบาล มอบรถวีลแชร์ แก่นายทรงพลชิมรังสรรค์ ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองฉางค่ะ วันที่ สิบแปด มิถุนายนในช่วงบ่าย นายดำรงนพรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง เข้าร่วมให้การต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานจริง และการเก็บคะแนนระดับประเทศ ของชมรม To be Number One ในสถานศึกษา ต้นแบบระดับเพชร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสิทธิชัยเทพภูษา รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี กล่าวต้อนรับ ณ ห้องประชุมปาริชาติ โรงเรียนหนองฉางวิทยาค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนในช่วงเช้า นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง ดำเนินการประชุมโครงการอบรมคุณธรรมและสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหารอปท ผู้บริหารสถานศึกษาและประธานชุมชนในเขตเทศบาล เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมกัลยาณมิตรค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ในช่วงเช้า นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง มอบหมายให้นายไพโรจน์รัศมี ปลัดเทศบาลตำบลหนองฉาง เข้าร่วมโครงการสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จย่า ต้านภัยมะเร็งเต้านม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายแพทย์โดมเจริญทอง แพทย์เฉพาะทางด้านมะเร็งเต้านมและต่อมไร้ท่อ ของโรงพยาบาลปินอุทัยธานี วิทยากรให้ความรู้ พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่อสมเทศบาลตำบลหนองฉาง ประธานชุมชน และคณะกรรมการชุมชน เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ณ อาคารหนองฉางรวมใจค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนในช่วงเช้า นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง มอบหมายให้นายพงเทพจันไพร หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างความรู้การปลูกฝังค่านิยม จิตสำนึกต่อต้านทุจริตและประพฤติมิชอบ ของจังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายธีรพัฒน์คัชมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ประธานในพิธีเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมมหาวิทยาลัยรามคำแหง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนในช่วงบ่าย นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง พร้อมด้วยนายจารุตนพรัตน์ รองนายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง ให้การต้อนรับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดอุทัยธานี ให้การตรวจเยี่ยมศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย แก่ประชาชนประจำเทศบาลตำบลหนองฉาง ณ ห้องประชุม เทศบาลตำบลหนองฉางค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนในช่วงเช้า นายดำรงนพรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วน เข้าร่วมประชุมคณะผู้บริหารเพื่อปรึกษาหารือข้อราชการ ติดตามผลการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์และให้หัวหน้าส่วนราชการแต่ละกองสามารถดำเนินโครงการต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ณ ห้องประชุมกัลยาณมิตรค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนในช่วงเช้า นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง มอบหมายให้นายจารุตนพรัตน์ รองนายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาหนองฉางเกม โดยมีนายเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานีเขตหนึ่ง เป็นประธานการเปิดแข่งขันกีฬาหนองฉางเกม ณ โรงเรียนหนองฉางวิทยาค่ะ วันที่ สามสิบ มิถุนายนในช่วงเช้า นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง เข้าร่วมการประชุมและสัมมนาทางวิชาการ สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยครั้งที่ เจ็ด ณ อาคารสถาบันการศึกษา เพื่อส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานครค่ะ ท่านผู้บริหารเจ้าหน้าที่ และพนักงานเทศบาลตำบลหนองฉางทุกท่าน นี่เป็นเพียงผลงานบางส่วนเท่านั้น ยังมีกิจกรรมและภารกิจที่เจ้าหน้าที่เทศบาล ร่วมกันสร้างสรรค์เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลหนองฉาง ได้อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า และขอให้ทุกท่านมีกำลังกายกำลังใจสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อพัฒนาให้เทศบาลตำบลหนองฉาง เจริญก้าวหน้ากันต่อไป และพบกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ